สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์Channal เอาแล้วพี่น้อง ข่าวด่วนพี่น้อง ชาดาปราบจริง ภายใน 3 เดือนเห็นผล ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องให้ความร่วมมือ โดยเฉพาะในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งปกครองอยู่ในส่วนของการปกครองเนาะ แล้วอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านนี่ จะต้องฮู้ว่าลูกบ้านท่านใด หรือว่าผู้ใดค้าผู้ใดเสพ จะต้องฮู้ จะต้องส่งรายงานไปให้กับต้นสังกัดเนาะครับเนาะ ต้นสังกัดเพิ่นก็คือฝ่ายปกครอง ถ้าหากว่าตอบบ่ฮู้บ่เห็น บ่ได้แล้วเด้ ตอนนี้บ่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ซอย ผู้ได้รับเงินเดือนนี่พี่น้อง กินภาษีประชาชนนี่ ผู้ได้ค่าตอบแทนเนาะครับเนาะ จะต้องให้ความร่วมมือกับฝ่ายปกครอง รายงานตัวไปยังต้นสังกัด เพื่อที่จะได้หาแนวทางในส่วนของการปราบปรามอีกเทื่อหนึ่ง เอา ชาดาว่าภายใน 3 เดือนนี้ต้องเห็นผลให้ได้ เพิ่นว่าปราบจริงเอาจริง เพราะฉะนั้นบ่ว่าผู้มีอิทธิพลหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดยาบ้าเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็เพิ่นปราบแล้วภาครัฐ เพิ่นว่าจะให้เห็นผลภายใน 3 เดือน เอาก็รอเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์มีแฟ้มภาพแฟ้มข่าวมาให้เบิ่งอยู่ เอาไปรับชมกันซะก่อนพี่น้อง
ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งปกติเนี่ยงานแถลงข่าวยาเสพติดแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยได้เห็นว่าจะมีรัฐมนตรีมาร่วมแถลงสักเท่าไหร่ แต่วันนี้ปรากฏว่านี่มาด้วยตัวเองเลย คุณชาดามานะครับ มาแถลงข่าวร่วมกับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร รองผบ.ตร. ยึดยาบ้ากว่า 10 ล้านเม็ด หลังนำเข้ามาเตรียมกระจายในพื้นที่กรุงเทพนะครับ เรื่องนี้คุณชาดาบอกนะครับว่าผู้มีอิทธิพลส่วนมากก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด โดยทางมหาดไทยก็มีนโยบายปราบปรามผู้มีอิทธิพล ก็เลยจำเป็นต้องดำเนินการโดยเร่งด่วน เริ่มคิกออฟตั้งแต่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วท่านก็บอกว่าให้รออีก 3 เดือน เดี๋ยวมาดูผลงานกัน ส่วนเรื่องการปราบปรามยาเสพติด คุณชาดาบอกว่าถ้าจะมองพื้นที่สีแดงก็คงแดงทั้งประเทศ ตอนนี้กรมการปกครองโดยกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งให้ผู้ใหญ่บ้านไปตรวจสอบลูกบ้านของตนเอง เพื่อตัดวงจรยานรกนี้ แล้วท่านก็ย้ำนะครับว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านไปเอี่ยวซะเอง ก็จำเป็นต้องคัดออก ลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะครับ
อนุทิน ชาญวีรกูลได้บอกไว้แล้วนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่า ต้องให้เข้มข้นนะครับ kick off วันที่ 1 ธันวานะครับ และอีก 3 เดือนจะตรวจสอบว่าหมู่บ้านแต่ละแห่งนะครับ ทีมอำเภอทีมจังหวัดแต่ละแห่งทำงานได้ประการใด มีผลประการใดในเรื่องผู้มีอิทธิพลเรื่องยาเสพติด เรื่องสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ เราคิดว่าเดี๋ยวเดือนกุมภาก็จะมาดูผลงานอีกทีครับ ว่าเป็นอย่างไร ผมเชื่อว่าถ้าบูรณาการร่วมกันระหว่างตำรวจกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ฝ่ายของ หน่วยข่าวกรองของทหารนะครับ แล้วก็ ทางกระทรวงมหาดไทยร่วมกันบูรณาการกันทั้ง ทุกส่วนในส่วนราชการเนี่ยจะเกิดผล สะเทือนกับคนร้ายแน่นอนนะครับ
นี่ทำงานเชิงรุกนะอีก 3 เดือนเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับขณะที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยเส้นทางการลำเลียงยาเสพติดล็อตนี้นะครับบอกว่ามีรถกระบะตีคอกป้ายแดงไปรับยาเสพติดมาจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ใช้รถกระบะอีกคันหนึ่งนำทางแล้วก็มาจอดทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันที่อำเภอวังน้อยอยุธยาคนร้ายเนี่ยยังมีการเปลี่ยนรถเก๋งเป็นรถนำทางเพื่อสับขาหลอกเจ้าหน้าที่ด้วยต่อมานะครับทางเจ้าหน้าที่พบรถกระบะตีคอกป้ายแดงคันนี้จอดในซอยหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตประเวศก็เลยเข้าไปตรวจค้นแล้วก็พบกระสอบยาบ้าซุกอยู่ใต้กองกล้วยน้ำว้านะครับคาดว่าขบวนการนี้น่าจะมาจากพื้นที่ของชาวมูเซอร์จังหวัดตากซึ่งพบว่าผู้ต้องหาเครือข่ายนี้รับยาเสพติดจากพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่โดยใช้รถกระบะตีคอกแล้วก็ใช้กล้วยหรือว่าผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆพยายามตบตาเจ้าหน้าที่นะครับว่าเป็นรถบรรทุกผลไม้คล้ายกับกรณีเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่ยึดยาบ้าได้ 13 ล้านกว่าเม็ดที่ด่านตรวจจังหวัดชุมพรนั่นเอง
นี่ได้เบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวไปแล้วเนาะครับเนาะจากช่องดัง ที่นี่ก็มาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเฮาดีๆเด้อพี่น้องคนในชุมชนญาติเครือญาติพี่น้องหรือว่าลูกหลานเฮานี่ล่ะ เนาะครับเนาะย่านไปหลงผิดย่านไป เสพไปค้าไปขายนั่นแหละเนาะครับเนาะก็ตักเตือนลูกหลานเฮาอย่าให้ไปยุ่งเกี่ยวไปอย่าให้ไปข้องแวะ ในส่วนของ บ่ว่าผู้มีอิทธิพลหรือว่าในส่วนของผู้ ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนาะครับเนาะเพราะว่ามันจะประวัติบ่ดี เพราะฉะนั้นแล้วก็เบิ่งลูกเบิ่งหลานของเจ้าของดีๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้ภาครัฐเพิ่นเอาจริงแล้วเนาะครับเนาะ ถ้าในส่วนของฝ่ายปกครองบ่ว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันบ่ว่าต้นสังกัดหรือว่า ทางตำรวจในส่วนของภูมิภาค ในพื้นที่ต่างๆบ่ให้ความร่วมมือผู้นั้นล่ะ ถ้าบ่ให้ความร่วมมือกับภาครัฐหรือว่าบ่ให้ความร่วมมือกับฝ่ายปกครองผู้นั้นล่ะพี่น้องก็จะโดนเล่นงานเนาะครับเนาะจะโดนเล่นงานในส่วนของการละทิ้งหน้าที่การละเว้นหน้าที่ เพราะฉะนั้นก็ในส่วนนี้เพิ่นเอาจริงเอาจังแล้ว ก็เบิ่งลูกเบิ่งหลานดีๆ เนาะครับเนาะ เอ้า มุ่งหาไปสู่การเล่นดนตรี การเล่นกีฬาพุ้นละเนาะครับเนาะ บอกลูกบอกหลานเฮาไปเล่นทางแซงซั่นเนาะครับเนาะ หรือว่าเล่นติ๊กต็อก เล่นเฟซบุ๊ก โซเชียล ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ถ้าหากว่าบ่ผิดกฎหมาย ก็ทางที่ดีก็ออกกำลังกายพุ้นละ ให้พาส่งเสริมลูกหลานไปเล่นดนตรีแน่ โอ้ เล่นดนตรีถ้าเป็นหมอลงหมอลำก็ได้เงินนี่พี่น้อง ได้เงินดีพร้อม โอ้ ลูกหลานแถวบ้านพ่อใหญ่กานต์ ชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ เพิ่นไปเป็นหมอลำกันหลายผู้หลายคนเด้ ทั้งผู้หญิงผู้ชายพี่น้อง ก็บ่ถึงขั้นกับโด่งดังเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงดอก แค่ขึ้นรถแห่ หรือว่าเขาจ้างไปร้องไปลำในส่วนของพื้นที่ในชุมชนของหมู่บ้านของอันนี้ต่างๆ นี่ โอ้ ก็ได้เงินบักหลายล่ะ ปีๆ หนึ่งเนาะครับเนาะ ปีๆ หนึ่งก็ได้เงินบักหลายล่ะ เพราะฉะนั้นก็ส่งเสริมให้ลูกไปเล่นดนตรี เล่นไปเป็นหมอร้องหมอลำพุ้นละดีที่สุดเนาะครับเนาะ เด็กน้อยมันก็จะมักอยู่ดอก เด็กน้อยก็จะมักอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาส่งเสริมไปจั่งซั้น ถ้าเพิ่นไปฝึกร้องฝึกลำได้ยิ่งดีพี่น้องเนาะ ม่วนพร้อมแล้ว อู้ พ่อใหญ่กานต์นี่มักหลายแล้ว <laughs> เอ้า ก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์กับพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ กับ FC สรุปแล้วก็คือในส่วนนี้ภาครัฐก็เป็นห่วงเป็นใยนั่นละเนาะครับเนาะ พยายามปราบปรามยาเสพติด โดยเฉพาะฝ่ายปกครอง เน้นย้ำมาทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนเนาะครับเนาะ ถ้าต้องปราบปรามในส่วนของในชุมชนซะก่อนเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นก็ให้ความร่วมมือกับฝ่ายปกครองเนาะครับเนาะ ซุมที่เกี่ยวข้องก็ให้หยุดให้เซา จั่งซั้นเวลาเป็นเรื่องเป็นราวมามันยุ่งยากเด้ มันยุ่งยากอีหลีเนาะครับเนาะ โอ้ เดือดร้อนกันเบิดละ เพราะฉะนั้นก็อันไหนทิ้งได้ก็ทิ้ง อันไหนที่มันบ่มีประโยชน์หรือว่ามันเป็นโทษเป็นผิดกฎมงกฎหมายหยังก็เซาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็คาดว่าเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องกับเกษตรกรชาวนาไทยเฮาพี่น้อง รวมไปถึง FC นะครับเนาะ ก็คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ เนื้อหาสาระดีๆ จากพ่อใหญ่กานต์ Channal สวัสดีครับ